Pititalk
สวัสดีครับ ผมชื่อ Tonmai ครับ วันนี้สังเกตเห็นเลยนะครับ ว่าผมสีใส่เสื้อสีต่างจากคนอื่นนะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องผมมาเป็นนักกีฬาแบดมินตันนะครับ เริ่มด้วยมีใครรู้จักแบดมินตันไหมครับ รู้จักกันเยอะเลยนะครับ แต่ผมก็จะบอกครับ แบดมินตันคือกีฬาที่ใช้ไม้ตีกัน ไม้ตีลูกแบดกันสวนกันไปสวนกันมาครับ Next slide please. อุปกรณ์ที่ควรใช้ก็มีไม่กี่อย่างครับ อย่างเช่น ไม้แบตนะครับ สังเกตเห็นว่าเหมือนไม้เทนนิสเลยนะครับ แต่แค่ต่างที่น้ำหนักครับ จากนั้นก็รองเท้าแบตก็จะมีหลากหลายสีสันนะครับ แล้วก็ลูกแบตตรงหัวขาวๆที่ตรงนั้นคือที่ใช้ตีนะครับ Next slide please. ส่วนลักษณะสนามก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม แต่ละเส้นก็จะมีกฎการตีอะไรของมันอยู่นะครับ ถ้าเกิดง่ายๆก็กฎการตีง่ายก็คือ ถ้าตี ถ้าตีลูกออกเขตฝั่งตรงข้ามจะได้แต้ม ถ้าเกิดเราตีลงเขตฝั่งตรงข้าม เราก็จะได้แต้มนะครับ ตอนนี้เข้าเรื่องกันบ้างครับ ย้อนไปเมื่อสี่ปีที่แล้วตอนผมอายุเจ็ดขวบนะครับ ผมได้ตีแบดหน้าบ้านกับแม่หรือใครสักคนนี่แหละครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกดีครับ แล้วหลังจากนั้นพอแม่อยากให้ผมเล่นกีฬาผมก็เลยเสนอแบดมินตันครับ แม่ผมก็พาผมไปสมัครเรียนที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ตีฝึกอะไรเหมือนคนปกตินะครับ หลังจากนั้นพอซ้อมได้สักพักโค้ชก็ถามว่าอยากเป็นนักกีฬาหรือมาซ้อมเพื่อออกกำลังกายเฉยๆ ผมก็ตอบไปทำนองไม่รู้นะครับ หลังจากนั้นพอซ้อมได้สักพักโค้ชก็พาผมออกแข่งนะครับ การแข่งจะมีอยู่สองลักษณะก็คือรายการธรรมดาก็จะแข่งแล้วได้แค่ถ้วยกับเงินเฉยๆนะครับ แล้วก็รายการสมาคมถ้าเกิดเรายิ่งเข้ารอบลึกแล้วก็ได้คะแนนด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรามีคะแนนเยอะเราก็จะผ่านรอบแรกโดยที่ไม่ต้องตีนะครับ วิธีการเข้ารอบสมมุติมีแข่งสิบหกคนก็เจอกันทุกคนเหลือแปด แล้วก็เจอกันทุกคนเหลือสี่ แล้วก็ แล้วก็เจอทุกคนก็คนที่แพ้สองคนนั้นก็จะกลายเป็นที่สาม แล้วก็เหลือสองคนคนนั้นก็จะเป็นที่สองที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเข้าเรื่องกันต่อครับ แข่งแข่งครั้งแรกของผมรอบนั้น ผมแพ้ตั้งแต่รอบแรกนะครับ ก็เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกครับ Next slide please. อันนี้เป็นตัวอย่างของผมตอนรับรางวัลนะครับ คนที่ไม่ได้เซ็นเซอร์คือผมนะครับ อันนี้ประมาณปีถึงสองปีที่แล้วที่เชียงใหม่ครับ ผมได้ที่สามครับ ยืนอยู่ท้ายสุดเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ ผมก็ออกแข่งมาเรื่อยๆ แต่ก็ได้รางวัลแค่รายการธรรมดานะครับ เพราะว่ารายการสมาคมจะไปเจอตัวเต็งประเทศ หรือคนเก่งๆ แล้วก็แพ้นะครับ ก็เข้าสูงสุดได้แค่รอบแปดหรือก็เกือบที่สามนะครับ ผมก็ออกแข่งมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ